ที่มีคุณภาพที่ดีนำมาใช้แล้วก็ มีการทดลองแล้วก็วิจัยตลอดว่า ตรงตามความต้องการจริงๆเราร่วมมือกับสถาบันที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวขอฝากไว้เลยค่ะว่าโบทานิกเนี่ย การใช้สิ่งต่างๆจากธรรมชาติเรามุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งหมายถึงว่าเราก็ดูตั้งแต่การผลิต packaging ต่างๆเนี่ยก็คือต้องเป็นมิตรต่อโลกนะคะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นพูดถึงสินค้าที่มีคุณภาพมามากแล้วเนี่ยต้องบอกว่าแต่ราคาเนี่ยเป็นราคาที่เหมาะสมลูกค้าสามารถจับจ่ายได้ราคาอย่างเริ่มต้น200กว่าบาทเองอย่างเงี้ยค่ะทั้งเซ็ตเลยค่ะใช่ค่ะก็คือไปที่ร้านบูสทุกสาขามีครบหมดก็มีบำรุงผิวนะคะบำรุงผิวก็จะมีตั้งแต่บำรุง ประจำวันทั่วๆไปหรือว่าบำรุงถึงแม้กระทั่งคนที่มองหาสินค้า anti aging ลบเลือนริ้วรอยต่างๆนะคะแล้วก็ บำรุงผิวใช่ไหมคะกลุ่มเครื่องสำอางก็มีนะคะแล้วก็มีกลุ่มที่ทำความสะอาดกาย bath care หรือทำความสะอาดผมนะคะหรือว่ากลุ่มของคุณผู้ชาย นะคะก็คือมีหลากหลายมีครบอะค่ะสามารถใช้ถ้าเกิดว่าดังนั้นใครที่มองหาสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยสามารถที่จะมา ใช้ได้เลยก็ปัจจุบันบูสนะคะมีทั้งหมด227 สาขาทั่วประเทศไทยนะคะก็ คิดว่า เราก็เป็นร้านเพื่อสุขภาพและความงามนะคะที่มีความเชี่ยวชาญในด้านเภสัชกรรมนะคะคือเข้าเปิดสาขามากขึ้นแล้วก็ ร้านบูสเนี่ยเราปฏิบัติการตามระดับมาตรฐานของร้านยาคุณภาพนะคะซึ่งเราก็ได้รับการรับรองจากสภาเภสัชกรรมในเรื่องของคุณภาพร้านยานะคะเพราะนั้นก็อยากให้มั่นใจได้ว่าเข้าร้านบูสแล้วใน227 สาขานะคะก็จะได้สินค้าที่มีคุณภาพอย่างเช่นโบทานิกที่พูดไปแล้วก็ยังได้รับคำแนะนำจากเภสัชกรในร้านบูสแล้วก็พนักงานที่เราก็ฝึกมาอย่างดีด้วยก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆตามทำเลขึ้นอยู่กับทำเลแล้วก็ ดูในเรื่องของ กลุ่มผู้บริโภคมากกว่านะคะแต่ว่าเราก็อยากที่จะขยายไปอยู่แล้ว คืออย่างที่ผ่านมาเราเปิดประมาณ25 สาขา 25-30 ก็คงเปิดประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเรื่อยๆคือแต่ว่าอย่างที่บอกว่าบูสเน้นในเรื่องของคุณภาพของการขยายสาขาคือไม่ได้เน้นว่าจะต้องเปิดให้ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่เราบอกว่าเราเน้นว่าเป็นสาขาที่ดีสาขาที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า ก็มุ่งเน้นในเรื่องของ อย่างในวันนี้เองนะคะก็คือสกินแคร์เป็นผู้นำในเรื่องของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มีให้กับผู้บริโภคใช่ไหมคะก็มีอย่างเนี้ยสกินแคร์มีโบทานิกนะคะแล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของ health care ที่จะเป็น ร้านยาคุณภาพที่เป็น เหมือนกับเป็นผู้ให้คำแนะนำในเรื่องของสุขภาพให้กับลูกค้าได้ทุกคนเลยเพราะเรามีเภสัชกรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในร้านบูธ227 สาขาเรามีเภสัชกรมากกว่า300 คน ที่คอยให้บริการอยู่ นะคะนี่คือสิ่งที่เน้นก็มองว่าการแข่งขันเป็นเรื่องที่ดีเพราะผู้บริโภคก็มีทางเลือกมากขึ้นนะคะซึ่งบูสก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำในส่วนที่เราทำได้ดีเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น สินค้าเพื่อสุขภาพคำแนะนำที่ได้จากเภสัชกรใช่ไหมคะรวมไปถึงเรื่องของ แคมเปญเรื่องของสุขภาพต่างๆที่เรามีจัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะต้องการว่า ในเรื่องของระดับร้านยาคุณภาพเนี่ยโบต้องการที่จะช่วยยกระดับของในระดับท้องถิ่นอะไรเงี้ยนะคะหรือในระดับประเทศไทยเนี่ยให้ทุกร้านเนี่ยมีคุณภาพที่ดีเพื่อผู้บริโภคฐานลูกค้าค่ะก็ หลากหลายคือลูกค้าที่มองหา สินค้าเพื่อสุขภาพ แล้วก็และความงามเนี่ยคือโบสเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเป็นทางเลือกที่ดีให้กับลูกค้าเลยเพราะว่าอย่างที่แจ้งไปค่ะเรามีเภสัชกรที่มีความเชี่ยวชาญเราให้บริการตามมาตรฐานร้านยาคุณภาพเรามีสินค้าสกินแคร์ที่มีคุณภาพอย่างสินค้าโบทานิกกว่าจะพัฒนาสูตรนี้ออกมาได้นี่ก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า3ปี บัตรสมาชิกนะคะก็ บัตรสมาชิกของ Boots เราเรียกว่า Boots Advantage Card นะคะก็เป็นบัตรสมาชิกที่ออกมาได้ประมาณปีกว่าๆนะคะในปัจจุบันเนี่ยเราก็กำลังจะฉลองฐานสมาชิกอยู่ที่ 1,111,111 นะคะซึ่งก็คือเป็นตัวเลขที่ Boots มีความ happy ดีใจมากที่ยอดสมาชิกเราเนี่ยถึงแบบเยอะมากขนาดนี้แล้วซึ่งถามว่าในบัตรสมาชิกเราสิ่งที่เรามุ่งเน้นนะคะก็คือเป็นบัตรที่ให้คะแนนสะสมที่มีค่าก็คือเป็นคะแนนสะสมที่สะสมได้ง่ายกว่า แล้วก็ มีค่ามากกว่าแล้วก็แลกได้ง่ายกว่า ก็อยู่ในอัตราที่ดีค่ะก็ประมาณ ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณครึ่งหนึ่งใช่คือต้องบอกว่าแล้วแต่เฉลี่ยมากกว่า
ค่ะ และนี่ก็เป็นสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันนะคะสำหรับช่วงหน้าเป็นช่วง special ดารา แต่จะมีธุรกิจดาราของใครมาฝากกันนั้น ติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง Special ดาราค่ะ แน่นอนว่าวันนี้ก็มีเรื่องราวของธุรกิจดารามาฝากกันอีกเช่นเคยแต่วันนี้ค่ะได้ข่าวว่าถึงคิวของสาวสวยใช่ไหมคะ
อ่า คุณแม่ยังสาวยังสวย
นะคุณแม่ยังสาวยังสวยอยู่เลยถ้าไม่บอกว่าแต่งงานแล้วก็ไม่รู้นะเออ
อ่า ใช่ เป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจากคุณพอลล่าเทเลอร์
ค่ะ อ่าตอนนี้นางก็ทำธุรกิจอีกแล้วอืม
นั่นเอง ผันตัวมาทำธุรกิจอีกคนหนึ่งแล้วสำหรับนางเอกสาวหน้าหวาน
ใช่ ได้ข่าวว่านางเนี่ยเป็นโมเดลลิ่ง
อืม
อืเปิดบริษัทโมเดลลิ่งเออ
เป็นโมเดลลิ่งที่แบบว่าสวยมากอะ
เออสวยมาก
<laughs> ใครๆก็อยากจะเข้าโมนี้แน่
เนี่ย คือนางประมาณแบบว่าสงสัยนางอยากจะแบบให้สาวๆสวยๆเนี่ยที่อยากเข้าวงการเนี่ย
ๆใช่เขาก็เปิดโอกาสไง
ได้เข้าไปเออก็แบบเปิดหาสาวสวยหนุ่มหล่อได้เข้าวงการกัน
ว่า ก็เดี๋ยวนี้สมัยนี้บ้านเราเนี่ยสาวๆสวยๆผุดขึ้นมาเต็มไปหมด
สวยกันตั้งแต่ในท้องแม่อะ
ไม่จริง
ตรง เฮ้ยเดี๋ยวนี้เด็กเกิดมาเดี๋ยวนี้ผิวสวยนะผิวขาวแบบว่าหน้าตาน่ารักลองสังเกตดูดีเด็กเดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเอ้ยคุณแม่เนี่ยบำรุงไงเออเดี๋ยวนี้มีอาหารเสริมเยอะนู่นนี่นั่นเยอะก็บำรุงกันไป
<laughs> จริงเหรอ เดี๋ยวนี้เริ่ม สวยออกมาตั้งแต่ท้องหมอ
ฮะ
<laughs> สวยออกมาตั้งแต่ท้องหมอ
บ้าอย่าว่าไป
<laughs> นะคะบางคนนี่จริงๆสวยธรรมชาติแต่ว่าเขาก็มีวิธีการ
ใช
คัด่ เลือกเด็กของเขาเนาะ
อืม
แต่อันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาใช้วิธีการคัดเลือกจากไหนนะแต่ก่อนอื่นนะคะมาทราบประวัติของคุณพอลล่าเทเลอร์กันก่อนดีกว่า
ค่ะเลือกกันยังไงอืม ค่ะ
อย่างที่ทราบนะคะก็เป็นลูกครึ่งใช่ไหมเป็นลูกครึ่งชาวอังกฤษไทยนะคะก็เธอก็ได้รับการเลี้ยงดูแบบเหมือนทั้งสองฝั่งอะทั้งวัฒนธรรมไทยแล้วก็วัฒนธรรมฝั่งตะวันออก
ค่ะ อืม ใช่
ก็คือมีทั้งความที่เป็นคนไทยด้วยแล้วก็อาจจะมีกลิ่นอายของความเป็นฝรั่งก็ตาม
อืม
step ของนางยิ้มสวยรอยยิ้มน่ารัก
ยิ้มสวยมากอืม
สวยมากเนาะ
แล้วหุ่นนางก็แบบขนาดเป็นคุณแม่นะอืม
ใช่ นะคะก็คุณพอลล่านะคะได้เข้ามาเป็นนางแบบตั้งแต่อายุ 12ด้วยการเป็นตัวประกอบในภาพยนตร์โฆษณาจากนั้นก็เริ่มถ่ายโฆษณาเป็นรองเท้านักเรียน
อืม
แล้วก็เข้ามาอยู่ในค่ายสังกัดของ GTH นะคะแล้วก็เปิดบริษัทของตนเองนี่แหละที่ชื่อว่า
ค่ะ อืม
Stella Artist Management ก็คือเป็นบริษัทโมเดลลิ่งที่หลายๆคนทราบมาแล้วนะคะคือแม้ว่าจะมีกระแสในข่าวในการเข้าวงการว่าเป็นนักแสดงที่พูดภาษาไทยไม่ชัด
ใช่
ก็อย่างที่เรารู้กันว่าพูดภาษาไทยเขาเป็นลูกครึ่งไง
อืมใช่
แต่ด้วยความที่แบบเหมือนเราฟังเสียงเขาอะแล้วเราก็ดูรอยยิ้มของเขาอะทำให้เราแบบลืมไปเลยอะดูแบบ
ลืมไปเลยคือลบไปได้หมดเลยทุกอย่าง
เห็นว่าแบบเขาดูน่ารักมากนะคะจ่นปัจจุบันนี้ก็ได้มีชีวิตครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างที่ทราบกันเนาะมีลูกหน้าตาน่ารัก
ใช ค่ะ น่ารักมาก
ชื่อน้องไลลา
ใช่
นะคะแต่ว่าเรามาทราบกันไหมว่าที่มาที่ไปของบริษัท
ค่ะ
Stella Stylist ของโมเดลลิ่งพอลล่าเทเลอร์เนี่ยเป็นมายังไง
อืม เป็นมายังไงเนาะ ค่ะ
เขาบอกว่าบริษัทโมเดลลิ่งของคุณแม่ยังสาวพอลล่าเทเลอร์นะคะก็คือนำชีวิตในวงการบันเทิงเนี่ยมาต่อยอดทำธุรกิจโดยการที่เฟ้นหาหนุ่มๆสาวๆหน้าใหม่นะเข้าสู่วงการทั้งวงการแคทวอล์กแล้วก็วงการแสดง
อืม
น่าสนใจปะคะ
ฮะอาจจะไปไม่ได้นะหน้าตาอาจจะไปไม่ถึง
โอ้ยอาจจะได้อยู่นะแบบว่ามันเป็นนางแบบอะไรอย่างเงี้ยหุ่นเหินเป๊ะอยู่
บ้าเหรอนางแบบเขาต้องสูงริ้วอีนี่เท่าไหร่จ้าส้นสูงอาจจะสู้เขาไม่ได้
ใส่ส้นสูง เออนะคะเขาบอกว่าตอนนี้นะคะคุณพอลล่าก็ได้มาทำบริษัทโมเดลลิ่งชื่อ Stella Artist เป็นโมเดลลิ่งที่ทำในเมืองไทยนั่นแหละ
ค่ะ อืม
ก็คือหานายแบบนางแบบนะคะหรือว่านักแสดงหน้าใหม่ที่เข้าสู่วงการก็คือการที่พอลล่ามาทำบริษัทโมเดลลิ่งเพราะว่าพอลล่าเขาบอกว่ามีหนุ่มสาวที่มีความสามารถตอนนี้เนาะแล้วก็มีหน้าตาทั้งหล่อทั้งสวยเนี่ยเยอะแยะไปหมด่เลยแต่ว่าเขายังไม่ได้มาเฉิดฉายในวงการบันเทิงเท่านั้นเอง
อืม ใช อืม
เขาก็เลยเหมือนเป็นตัวที่ช่วยให้เด็กๆได้มีโอกาส
ได้ตามฝันเออใช
ทางวงการบันเทิง เพราะว่าเด็กๆเหล่านี้ก็คืออาจจะมีความสามารถแต่ยังไม่มีคนเห็นแววก็ได้
่ ใช่
เรียกว่าได้เป็นการเปิดโอกาส
เปิดโอกาสให้ด้วยให้เด็กๆด้วยเออ
ให้ด้วย เรียกว่าเป็น เหมือน
ได้ทำงานได้โน่นนี่นั่นได้หาเงินด้วยตัวเองใช่ทำงานที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบตามฝันนั่นเอง
การต่อยอด ของตัวเองแล้วก็ได้ทำงานที่ตัวเองรัก เรียกได้ว่าดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคุณพอลล่าเนี่ยเขาเข้าใจว่าตอนแรกที่เข้าวงการเนี่ยไม่มีที่ปรึกษาไม่มีผู้จัดการส่วนตัวแล้วมันเป็นยังไง
อืม อืม
แบบเหมือนเราต้องลองผิดลองถูกตลอดไงเคยเป็นไหมอย่างเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องมีโมเดลลิ่งเพื่อที่จะจัดหา
ใช่ ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้โมแต่ละโมอ่ะเขาก็แบ่งแยกเป็นผู้จัดการแล้วนะมีผู้จัดการอีกแล้วนะก็คือเป็นโมใหญ่ใช่แยกกันไปอีกว่าเออคนนี้ดูแลเด็ก
งานใช่ไหม ค่ะ แยกกันไปอีกใช่ไหม เล็ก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 
เด็กกี่คนกี่คนอะไรของเขาไปเขาก็จะแบ่งแยกกันไปใช่
เขาก็จะต้องช่วยเราคิดว่าเนี่ย ระยะเวลาทำงานเท่านี้นะจำนวนเงินเท่านี้นะโอเคไหม
คือเป็นคนที่แบบ ใช่แล้วก็อะไรคือทุกอย่างคือคุยรายละเอียดกันไว้ไงเออ
อืม ใช่เหมือนถ้าเราเป็นเด็กอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถคุยได้หรือว่าเราไม่รู้รายละเอียด
ใช่เขา คือเขาเป็นหมายประมาณแบบเขาเป็นตัวประสานงานให้เราอะแล้วเราแค่ไปทำงานเออประมาณนี้
ใช่ ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เลยเข้าใจว่าเออเด็กๆก็ต้องการโมเดลลิ่งที่เป็นตัวประสานงานเป็นที่คอย่ให้คำปรึกษาเวลาแบบว่าจะเข้าสู่วงการบันเทิงต้องทำยังไงเออ่
อืม ใช ใช
แบบมีบุคลิกยังไงนะคะเขาบอกว่าตอนนี้นะคะเปิดมาได้สักพักแล้วสำหรับโมเดลลิ่งแล้วก็ทุกอย่างกำลังไปได้ดีนะคะเด็กในสังกัดของเขาก็กำลังมาแรง
อืม ค่ะ
มีโฆษณา
อืม
มีเล่นหนัง มีละคร มีเดินแบบอยู่บ้างนะคะแล้วบางทีพอลล่าก็จะหาเด็กๆจากออสเตรเลีย
อื
มาเดินแบบที่เมืองไทยด้วยเรียกได้ว่าหาลูกครึ่งเลยมาได้ทีเดียว
ม เนาะ
นะคะสำหรับ Stella Artist by Paula Taylor นะคะเป็นโมเดลลิ่งที่แบบอาจจะยังไม่ขยายตัวกว้างมากนักแต่ว่าสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปเดินโฉบๆเขาดูก็ได้นะ <laughs> เผื่อเขาจะแบบว่าเป็นแมวมองอะไรอย่างนี้มาแนะนำ
เราว่าเขาอาจจะไม่มองหรอกเขาอาจจะ <laughs> หันหลังให้
เออแกก็ลองไปเดินเดินดูก่อนเลยนะเผื่อได้
อ่ะ
อ่า
เนาะนี่ก็เป็นโมเดลลิ่งของพี่พอลล่าเนาะ
ค่ะ
กับธุรกิจส่วนตัวของเขานั่นเอง
อืม
แล้วก็สาระความรู้เยอะแยะมากมายที่นำมาฝากกันวันนี้
ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะเวลาก็หมดลงแล้วแต่ก่อนจะจากกันไปนะคะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงค่ะผลิตภัณฑ์อาหารเสริม B1 นั่นเองที่ช่วยคุณนั้นขาวเนียนสว่างกระจ่างใสค่ะ
ค่ะแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะทางช่อง INTV และ TVD ค่ะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ